สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาไหล่ติดหรือยกแขนไม่ขึ้นนะคะ เราค่อยๆหมุนนะคะ ค่อยๆหมุนนะคะ สัก3 นาที หรือ ถึงสัก5 รอบค่ะ หรือเป็นไหล่ติดนะคะ ยกไหล่ไม่สุด ใช้น้ำมันช่วยนะคะ ลูบ ค่อยๆคลึงนะคะ สัก3 นาที เราจะรู้สึกสบาย ทีนี้เรามาค่อยๆนวดค่ะ ตรงที่ หัวไหล่เนี่ยมีปัญหานะคะ ไหล่ติด ค่อยๆนวดคลึง ค่อยๆยกแขน ค่อยๆกดจุดที่ปวดนะคะ อาการจะดีขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาหรือที่ไม่สามารถมาที่ร้านได้ ปัญหาที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือ ลูกค้านวด มันจะไม่เหมือนกับหมอนวดนวดใช่ไหมคะ แต่ตัวช่วยก็คือสามารถใช้น้ำมันสมุนไพรบุษกรนี่นะคะ เป็นน้ำมันสมุนไพรที่เข้มข้น รูปจุดที่ลูกค้ามีปัญหาไหล่ติดค่ะ รูป 3-4 นาทีเลยนะคะ ค่อยๆคลึงค่ะ น้ำมันจะซึมแล้วทำให้รู้สึก ดีขึ้นค่ะ ค่อยๆผ่อนคลายค่ะ